และขณะนี้นะครับก็เป็นการอัญเชิญญาณบารมี แห่งองค์พระแม่คงคาพาดผ่านนะครับ ให้ สถิตยังสังขาร นะครับ มหายานบารมีถูกเชื่อมระหว่างจิตกับจิต จิตของตัวแทนจิตของมนุษย์เชื่อมโยงกับจิตของ พระองค์ แล้วจะเข้าสู่ประกอบพิธีกรรมในการประกอบหม้อกาหลักในลำดับต่อไป ซึ่ง จะนำโดยท่านบาบาโกเฮและคณะพราหมณ์บัณฑิตนะครับ จะได้นำพา
ॐ तात्वायामि ब्राह्मणा मन्दमादासास्ते यजमानो भवर्भियजमानो पर्वबुद्धुषमानायायु प्रमुंसि। ॐ कलशस्य मुखे विष्णुकण्ठे रुद्र समास्ता मूले च शिस्तो ब्रह्मा मध्ये मातृका तथा कुक्षौ पुरुषाकरात् सर्वे सप्तदीपा वसुन्धरा ऋग्वेदो यजुर्वेदो सामवेदो आक्रमणाग्निसरिता कल्पं
เอาเงิน ถุงเงิน
सर्वे तु समाश्रिताः।
ถุงเงินเทใส่ ถุงเงินทุกๆคนมีถุงเงิน
ॐ यानि कानि पापानि च जन्मान्तर्गतानि च तानि तानि सर्वाणि नश्यन्तु प्रदक्षिणा पदे पदे।
อธิษฐานใส่ลงไป เอาไม่ไม่ใส่ถุงเอาเอาแต่เหรียญเอาถอดออกเอาเหรียญเอาแต่เหรียญใส่อ่าเทเหรียญใส่ลงไป อธิษฐานขอให้มีเงินเป็นพันล้านกลับมา
ใบมะม่วง
อ่าต่อไปใบมะม่วงคุณโก้ใบมะม่วง
ครับทุกท่านก็จะเห็นได้ว่านะครับก็จะมีธาตุทั้งสี่นะครับ ก็คือประกอบไปด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ
ॐ आजिग्रं करुतहं ते
ในการประกอบพิธีนะครับ
आम्रपल्लवं समर्पयामि।
เอาใบมะม่วง
ธาตุน้ำก็คือน้ำที่เติมลงไปในหม้อนะครับ
อ่า ตัดเด็ดใบมะม่วงออกแล้วก็เสียบไปเอาตามนี้
ธาตุดินนะครับมาจากก็จะเห็นสังเกตนะครับว่ามี
อ๋อเอาเอาเอาทั้งช่อเลยเหรอ
ดินทรายนะครับ รองใต้
อ๋อเอาใส่ทั้งช่อเลยแล้วเอามะพร้าววาง
ด้านล่าง ของหม้อนะครับ แล้วก็หม้อที่ใช้ประกอบนั้นนะครับ ก็มาจากดินเผานะครับนี่คือตัวแทนของธาตุดิน
อย่างนี้เหรอคุณโก อย่างนี้เหรอเอาเอาเอาใส่แบบคุณโอครับ
นะครับธาตุลมก็คือเสียงสวดนะครับ
แล้วก็เอาเอาเอาใบออก
เสียงสวดมนต์ตราจากบัณฑิตเสียงสวดมนตรา
อ่าส่วนอย่างเงี้ยแล้วเอาใบเอาใบดึงออกมาเนี่ยใบอย่างเงี้ยครับเนี่ย
นะครับจากผู้ประกอบพิธีนะครับ เสียงสวดในการ
ดึงดึงใบออกมาเลยอ่าอย่างแม่หมวยนี่
พิมพ์ลอย นะครับเสียงบทมนตรา
ของแม่หมวยเนี่ยครับ ต่อจากนี้ไป นะครับเอาด้ายสายสิญจน์ออกก่อนนะครับเอามะพร้าวไหมมะพร้าว
มะพร้าวใส่
มะพร้าวใส่ในผ้าแดง
มะพร้าวถือว่าเป็นผลไม้ ที่ ใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนาได้
ॐ याय फलाय फुटाय पुष्पाय
ผ้าแดงพันหม้อกระหลัด ที่เราคับแคบหน่อยพันหม้อกระหลัดครับพันให้สวยครับครับพันหม้อกระหลัด
वस्त्रं समर्पयामि श्री गुरुवाग्रवाहिदेभ्यो नमः।
ไหนซึ้งเป็นยาวไหม
ได้
เออได้ไหม
นี่เหรอ ได้
ผูกได้เหรอ
ได้
มัดได้เหรอ
มัดได้
อ๋อเอามัดเลย
मया हस्तानि पुष्पाणि पूजार्थ प्रतिगृह्यताम्। श्री प्रह्लादावाहितेभ्यो नमः। पुष्पमालां समर्पयामि।
ถือว่าเป็นการประกอบหม้อกะหลักที่สวยงามอย่างยิ่งนะครับ การประดับไปด้วยพวงมาลัยนะครับ
แล้ว
หม้อกะหลักเปรียบเสมือน
ได้
ที่
ได้เดี๋ยว
ของ
ได้เดี๋ยว
เทพนะครับ
ทำไม
ถ้า
ครับ
ทาง
ไหว้ของคนอินเดียเขาไหว้
เมืองไทยหรือทางอีสานเรานะครับ ก็จะเปรียบเสมือนกับบายสีนั่นเองนะครับ ลักษณะหม้อกะหลัก
อ่านี่
หม้อกะหลักก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับ
यज्ञोपवीतं पवित्रं प्रजापते सहस्रं पुरुषास्य आयुष्मग्रह फलमस्तु तेजः। यज्ञोपवीतं समर्पयामि। सर्वाद्यवाहितेभ्यो नमः।
มัดก่อนครับมัดอ่ามัดแล้วก็พับครึ่งครับมัดก่อน มัดแล้วพับครึ่งครับ
देवानो यथा सन्निधेय सन्नप्रायुः रक्षितारो दिवे दिवे देवानां भद्रा सुमतिर्जुगतां देवानां गुणतेरभीनो निरवसतां देवानां गुणसख्यमुपदेति मामभयं देवानयायुः प्रतिरन्तु जीवते। तान् कुर्यामि राहुमहे त्र्यम्बकं मित्रमदितिं दक्षमस्थितम् अर्यमणं वरुणं सोमस्मिनां सरस्वतीं शुभकामय विघृतो विष्णुनाम स्वयं शिवः स्वयं त्वमेवासि विष्णुतत्त्वं च प्रजापति। आदित्या वसुयो रुद्रा विश्वदेवा सपैतृका त्वयि तिष्ठन्ति सर्वे अपि यतः कामफलप्रदा। त्वतः प्रसादादिमां पूजां कर्तुं निहे जलोद्भवम्। सान्निध्यं कुरु मे देव, सान्निध्यं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वरी सरस्वती नर्मदे सिन्धु कावेरी जलेऽस्मिन् सन्निधिं कुरु। ॐ कुर्यावाहिकलेशाम्बिकाभ्यां नमः। वरदावाहिकलेभ्यो।
โย นะมะ
นะครับเสร็จแล้วนะครับ พนมมือต่อนิดหนึ่งนะครับ บัดนี้ ในราตรีที่เก้านี้
ในราตรีที่เก้า
แห่งนวราตรี
แห่งนวราตรี
ของพระแม่
ของพระแม่
ปารวตี
ปารวตี
พระแม่ดุรคา
พระแม่ดุรคา
พระแม่อุมา
พระแม่อุมา
พระแม่กาลี
พระแม่กาลี
พระแม่ทุกภาคทุกปาง
พระแม่ทุกภาคทุกปาง
โปรดมีเมตตาต่อลูก
โปรดมีเมตตาต่อลูก
ขอพระองค์
ขอพระองค์
ได้เสด็จประทับ ยังหม้อกระดาษนี้
ยังหม้อกระดาษนี้
เมื่อลูกทั้งหลาย
เมื่อลูกทั้งหลาย
นำไปบูชาที่เคหสถาน ของลูกแล้ว ขอความสุข ขอความเจริญ ขอทรัพย์สินเงินทอง บังเกิดขึ้น อย่างเนืองนอง อย่างทวีคูณ จนลูกคิดไม่ถึง ขอพระแม่
ขอพระแม่
ประทานพร และลูก ขอเป็นตัวแทน ของหมู่มวลมนุษยชาติ ขอพระแม่ เสด็จมาทั้งเก้าวันนี้ จนวาระสุดท้าย ที่พระแม่จะเสด็จกลับ ในการต่อไป ซึ่งอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ขอพระแม่ประทานพร ช่วยเหลือหมู่มวลมนุษย์ ที่ตกทุกข์ได้ยาก จากโรคร้าย ลูกขอตั้งจิตอธิษฐาน เป็นตัวแทน
เป็นตัวแทน
ของหมู่มวลมนุษย์
ของหมู่มวลมนุษย์
ขอให้แม่
ขอแม่
ได้โปรดช่วยเถิด
ได้โปรดช่วยเถิด
ขอพระแม่
ขอพระแม่
รับฟังคำร้องขอของลูกเถิด
รับฟังคำร้องขอ
ขอพระแม่
ขอพระแม่
ซึ่งเป็นแม่แห่งจักรวาล
ซึ่งเป็นแม่แห่งจักรวาล
มีลูกทั้งสามโลกธาตุ ความยิ่งใหญ่ของพระแม่
ความยิ่งใหญ่
แม้แต่มหาสัตว์เจ้า ยังเกรงใจเกรงพระทัยพระแม่ ขอพระแม่
ขอพระแม่
โปรดยับยั้ง
โปรดยับยั้ง
โรคภัยร้าย
โรคภัยร้าย
ลูกขออธิษฐาน ด้วยจิตอันเป็นมนุษย์
ด้วยจิตอันเป็น
ที่บริสุทธิ์ที่สุด
ที่บริสุทธิ์
ในค่ำคืนนี้
ในค่ำคืนนี้
ขอพระแม่
ขอพระแม่
โปรดมีเมตตา
โปรดมีเมตตา
ช่วยเหลือเถิด
ช่วยเหลือเถิด
และขอพระแม่
และขอพระแม่
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
ขอพระแม่
ขอพระแม่
กลับคืนสู่เขาพระสุเมรุ
กลับคืนสู่เขา
เพื่อเป็นพลังแห่งจักรวาล
เพื่อเป็นพลังแห่งจักรวาล
คู่พระบารมี แห่งองค์มหาสดาต่อไป วันนี้ ลูกซาบซึ้ง ไปบูชา กลับไปน้อมระลึก ทุกครั้งที่ลูกมีความทุกข์
ทุกครั้งที่ลูกมีความทุกข์
ขอพระแม่ ปลดเปลื้องทุกข์นั้น ทุกครั้งที่ลูกมีความสุข
ทุกครั้งที่ลูกมีความสุข
ลูกขออนุญาตเปลี่ยนดอกไม้
ลูกขออนุญาตเปลี่ยนดอกไม้
ที่หม้อกระนี้
ที่หม้อกระนี้
ขอพระแม่
ขอพระแม่
โปรดประทานพร
โปรดประทานพร
และค่ำคืนนี้
และค่ำคืนนี้
ลูกขอส่งเสด็จพระแม่
ลูกขอส่งเสด็จ
ในการต่อไปณบัดนี้เถิด สาธุขอให้เราตั้งจังหวะนะครับกระเถิบนิดหนึ่งและกราบลงที่แผ่นดินกราบแบบซิโลลานะครับคำว่าซิโลลาเข้าใจไหมซิโล อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาหัวขึ้นอย่าเพิ่งเอาหัวขึ้นนะครับ อธิษฐาน อัญเชิญเจิมเลยครับ เงยหน้าขึ้นได้ ต่อจากนี้ไปนะครับบาบาจะให้อาจารย์นาถอัญเชิญบารมีของพระแม่เจิมที่มะพร้าวทุกๆหม้อและพวกเราจะได้ อ่าลิกูไปเตรียมหินมาที่จะถ่วงพระแม่เดี๋ยวจะแห่พระแม่กันแล้วนะครับเราจะได้รับขั้นตอนเพราะฝนตกบูชาไฟไม่ได้นะครับพระแม่ปารวตีอ่ะอันนี้เดี๋ยวเรา
โอมปาราติยตระปาราปกายาปารวสติย
ไทยประกอบพิธีกรรมใน ถัดไปนะครับ สำหรับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย ท่านใดประสงค์ที่จะถวายแม่นะครับให้เตรียมไว้นะครับเดี๋ยวเราจะถวายพระแม่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอพื้นที่นะครับ อ่าขอพื้นที่นิดนึงนะครับส่งมอบนะครับส่งมอบอ่า โทษทีฮะขอส่งไฟล์เพลงนะครับที่เจ้าหน้าที่เครื่องเสียงเลยนะครับ ที่อนุสาวรีย์นะครับ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.